กระดูกเหล็ก อ.อัจฉริยะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมต่อจากวันที่เก้าครับ
อืมก็คือตั้งแต่วันนั้นที่เขาถอนไป
ครับ
ก็เลยยกออกแล้วก็ก็เข้าซ้อมปกติเลย
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชรัตน์ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
พวกเสาโตพวกเพชรวันชัยครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับไปยิ้ม เคยเจอกับน้องไหม
แพ้น้องเขามาล่าสุดครับ
อ๋อเคยเจอกันมาล่าสุดเลยแพ้กันที่
ครับ ที่ราชดำเนินครับ
ท่าเนินก็คือที่นี่เนาะ
ครับ
วันนั้นไปแพ้ลูกไหน
แพ้สูสีเบียดปลายยกครับ
อืมแล้วไปพลาดปลายยก
ครับ
อืมวันนั้นต่อยกับเวทเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
ร้อยเก้าคือเวทนี้เลยแล้ววันนี้ก็เลยเหมือนมาแก้มือกันใหม่
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้เรามีอะไรมาเสริมไหมอาวุธ
ก็มีเปิด
โอ้โห ฮะมี
ก็มีแข้งครับเดินเบียดครับ
อืม อ่าก็คือแบบเปลี่ยนสไตล์ใหม่เดินเบียดเข้าหาเลย
ครับ
อืมเพราะวันนั้นไปแพ้เขาร้อยเก้าแล้ววันนี้เลยกลับมาใหม่แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินอยู่นิดเดียวครับ
เคยอยู่ประมาณ
ปอนด์นิดๆครับ
ประมาณนี้คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็โอเคครับแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็สมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเอาคืนเลยชำระแค้นมาเถอะ
ครับ ครับ
อืมอ่ะเราไฟต์นี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สองกิโลครับ
สองกิโลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ร้อยกว่าครับ
ร้อยไฟต์แล้วเนาะเราคนจังหวัด เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
นครศรีธรรมราชครับ ก็ฝากแฟนมวยชาวใต้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็ ทำเต็มที่ครับ
อืมวันนี้ต่อยคู่ที่สามด้วยช่อง ทูฟอร์
ครับ
ยูเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
วันนี้ชำระแค้นได้ไหม
ทำชำระแค้นได้ครับ
ได้นะโอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ครับ